สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอลิสดาโลหบุตรค่ะ
และผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคำถามต่างๆ เพื่อตอบข้อสงสัยที่ลูกค้าและเจ้าหนี้ของการบินไทยมี เกี่ยวกับการยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทยนะครับ
ตามที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานี้ ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งให้การบินไทยฟื้นฟูกิจการ และตั้งคณะผู้ทำแผน ที่การบินไทยเสนอให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการ ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทย ซึ่งดิฉันเชื่อว่าคงมีเจ้าหนี้และลูกค้าหลายท่าน ที่อาจไม่เคยทราบถึงกระบวนการและขั้นตอนตามกฎหมาย ที่เจ้าหนี้ต้องดำเนินการภายหลังจากศาลมีคำสั่งดังกล่าวค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจเคยได้ยินคำว่าการยื่นคำขอรับชำระหนี้มาบ้างแล้ว ตามช่องทางประชาสัมพันธ์หรือสื่อต่างๆ ที่การบินไทยได้พยายามนำเสนอเรื่อยมา ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนะครับ ซึ่งผมขออธิบายง่ายๆก่อนแล้วกันว่า การยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการ เป็นสิทธิตามกฎหมายของเจ้าหนี้ที่ต้องดำเนินการเพื่อไม่ให้ท่านเสียสิทธิที่จะได้รับชำระหนี้คืนครับ
ซึ่งการยื่นคำขอรับชำระหนี้นั้น เจ้าหนี้ต้องยื่นต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ กรมบังคับคดีภายใน 1 เดือน นับแต่วันที่มีการประกาศคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้ทำแผนของการบินไทย ลงในราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการประกาศคำสั่งตั้งผู้ทำแผนของการบินไทย ลงในราชกิจจานุเบกษา แต่ทางกรมบังคับคดีคาดว่าจะประกาศคำสั่งลงในราชกิจจานุเบกษา ในวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ซึ่งหากเป็นไปตามกำหนดดังกล่าว เจ้าหนี้ก็จะสามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ได้ จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ดังนั้นตอนนี้เจ้าหนี้ก็สามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องรอให้ประกาศคำสั่งในราชกิจจานุเบกษาค่ะ
ถึงตอนนี้ทุกท่านน่าจะเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับว่า เพราะเหตุใดเจ้าหนี้ถึงต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ และระยะเวลาที่เจ้าหนี้สามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ได้นั้น นานเพียงใด ต่อไปครับเรามาดูกันว่าเจ้าหนี้ที่จะมีสิทธิยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทยคือใครกันบ้าง สำหรับเจ้าหนี้ที่จะมีสิทธิยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการตามกฎหมาย คือบุคคลที่มีสิทธิเรียกร้องในมูลหนี้ที่เป็นหนี้เงินโดยหนี้นั้นจะต้องเกิดก่อนวันที่ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งให้การบินไทยฟื้นฟูกิจการ ไม่ว่าหนี้จะถึงกำหนดชำระแล้วหรือไม่ก็ตาม ซึ่งกรณีนี้นะครับยังรวมถึงหนี้อื่นๆ อาทิหนี้การค้าหนี้ค่าเช่า หรือหนี้หุ้นกู้เป็นต้น โดยเจ้าหนี้จะต้องจัดเตรียมข้อมูลจำนวนหนี้ที่คิดคำนวณ จนถึงวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการ และตั้งผู้ทำแผน รวมทั้งเอกสารหลักฐาน ดังต่อไปนี้ด้วยครับ กรณีที่เจ้าหนี้ประสงค์จะยื่นคำขอรับชำระหนี้ด้วยตนเอง จะต้องเตรียมบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทาง หรือเอกสารแสดงอำนาจของนิติบุคคล กรณีที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้แทนผู้อื่น จะต้องเตรียมหนังสือมอบอำนาจ และสำเนาบัตรประชาชน ของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจด้วยครับ นอกจากนี้เจ้าหนี้ยังต้องเตรียมหลักฐานแสดงความเป็นหนี้ตามมูลหนี้แต่ละประเภท ไปยื่นพร้อมกับคำขอรับชำระหนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวอย่างเอกสารที่เจ้าหนี้แต่ละประเภท ควรจะต้องจัดเตรียมมา เป็นไปตามภาพที่แสดงอยู่นี้ครับ กรณีหนี้ขอคืนค่าบัตรโดยสาร เอกสารที่ต้องเตรียมได้แก่ สำเนาตั๋วโดยสาร สำเนาใบเสร็จ และสำเนาเอกสารยืนยันการขอรับเงินค่าบัตรโดยสารคืน หรือ refund กรณีหนี้หุ้นกู้ ต้องเตรียมสำเนาใบหุ้นกู้ หรือหนังสือรับรองจากนายทะเบียน ในกรณีที่ไม่สามารถขอใบหุ้นกู้ได้ หรือในส่วนของกรณีหนี้การค้า ก็ต้องเตรียมสำเนาสัญญา หรือข้อตกลงซื้อสินค้า จัดจ้างบริการ หรือสำเนาใบสั่งซื้อ สำเนาเอกสารหลักฐานการส่งสินค้า หรือจัดทำบริการตามสัญญา และสำเนาใบแจ้งหนี้ เป็นต้น และหากเอกสารใดเป็นภาษาต่างประเทศ เจ้าหนี้อาจจะเตรียมคำแปลภาษาไทยที่มีผู้รับรองคำแปลมาด้วย เพื่อให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์พิจารณานะครับ และในส่วนของเจ้าหนี้หุ้นกู้ ตอนนี้การบินไทยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.ได้เปิดเว็บไซต์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ถือหุ้นกู้ของการบินไทย สามารถตรวจสอบจำนวนหนี้หุ้นกู้ได้ที่ www.tgbondinfo.com แล้วเช่นกันครับ ผมขอย้ำนะครับว่าการจัดเตรียมเอกสารดังกล่าว เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเจ้าหนี้ทุกท่านควรเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนและถูกต้องตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ เนื่องจากกระบวนการต่อไปนี้ที่อาจเกิดขึ้น ภายหลังจากเจ้าหนี้ยื่นคำขอรับชำระหนี้แล้ว อาจเป็นการคัดค้านคำขอรับชำระหนี้ โดยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะดำเนินการสอบสวนหนี้ และพิจารณาเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เจ้าหนี้ได้ยื่นไว้ พร้อมกับคำขอรับชำระหนี้ประกอบการสอบสวนครับ
สำหรับสถานที่และช่องทางในการยื่นคำขอรับชำระหนี้นั้น กรมบังคับคดีและการบินไทย ตระหนักถึงความสะดวกสบายของเจ้าหนี้ซึ่งมีจำนวนมาก กรมบังคับคดีร่วมกับการบินไทย จึงได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหนี้ของการบินไทย ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้ โดยเจ้าหนี้สามารถลงทะเบียนเพื่อยื่นคำขอรับชำระหนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยตนเองที่บ้าน และไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางมาที่กรมบังคับคดีค่ะ เจ้าหนี้ทุกท่านสามารถเข้าไปศึกษาวิธีการลงทะเบียน และยื่นคำขอรับชำระหนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ตามลิงก์เว็บไซต์ หรือ QR Code ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างขวานี้นะคะ ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้นั้น เจ้าหนี้ทุกท่านมีสิทธิยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทย ควรจัดเตรียมเอกสารหลักฐานประกอบคำขอรับชำระหนี้ให้ครบถ้วนเรียบร้อย เพื่อประโยชน์สูงสุดของเจ้าหนี้ทุกท่านเองนะคะ โดยท่านสามารถศึกษาวิธีการใช้งานระบบ e-filing ได้ที่คู่มือการใช้งานระบบในเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีที่เว็บไซต์ www.led.go.th ได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าหนี้ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะยื่นคำขอรับชำระหนี้ผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเองที่บ้าน หรือต้องการคำแนะนำความช่วยเหลือ ท่านสามารถนำหลักฐาน เอกสาร แสดงความเป็นเจ้าหนี้ บัตรประชาชน หรือหนังสือมอบอำนาจ มายื่นขอรับชำระหนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ สถานที่รับคำขอรับชำระหนี้แห่งต่างๆ ตามที่ปรากฏในภาพนี้นะคะ ซึ่งได้แก่ บริษัทการบินไทย สำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต กรมบังคับคดีถนนบางขุนนนท์ สำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศ กลุ่มจัดการกลางด้านล้มละลาย ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ อาคาร A ชั้น 1 สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ เฉพาะกรณีหุ้นกู้ และชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ถนนนครอินทร์ เฉพาะกรณีหุ้นกู้กลุ่มสหกรณ์ค่ะ โดยการบินไทยและกรมบังคับคดี จะจัดเจ้าหน้าที่ไว้อำนวยความสะดวกแก่ท่านค่ะ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ 23 กันยายน 2563 ณ โถงอาคาร 1 สำนักงานใหญ่การบินไทย จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน หรือวันที่ครบกำหนดระยะเวลายื่นคำขอรับชำระหนี้ ตามเวลาราชการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการนะคะ และหากเจ้าหนี้ท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการยื่นขอรับชำระหนี้ กรมบังคับคดีก็ได้รวบรวมคำถามและคำตอบ เกี่ยวกับการยื่นคำขอรับชำระหนี้ ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทยไว้แล้ว ที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดี go.th โดยเจ้าหนี้ทุกท่านสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารประกอบ และแนวทางการยื่นคำขอรับชำระหนี้ รวมทั้งวิธีการมอบอำนาจได้ด้วยตนเองในเว็บไซต์ดังกล่าว หรือโทรสอบถามได้ที่กรมบังคับคดี หมายเลขโทรศัพท์ 02-887-5026-29 และ 02-887-5052 หรือ call center ของการบินไทย หมายเลขโทรศัพท์ 02-356-1111 กด 8 ค่ะ
จะเห็นได้ว่าการบินไทยได้พยายามอำนวยความสะดวกให้เจ้าหนี้ในทุกขั้นตอนจริงๆครับ ซึ่งหากเจ้าหนี้สามารถดำเนินการยื่นคำขอรับชำระหนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยตนเองที่บ้าน ก็จะช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการได้มากเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ได้แสดงความประสงค์ขอคืนเงินค่าบัตรโดยสารของการบินไทยไปแล้ว ผมขอเรียนเพิ่มเติมว่าท่านมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ในหนี้เงินที่มีสิทธิยื่นขอรับชำระหนี้ได้ แต่การบินไทยยังคงยืนยันว่าเรามีนโยบายที่มุ่งมั่นจะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอย่างเต็มที่ โดยคณะผู้ทำแผนจะจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการที่ครอบคลุมและรองรับสิทธิของลูกค้าที่ได้แสดงความประสงค์ขอคืนเงินค่าบัตรโดยสารก่อนวันที่ศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการไว้ ซึ่งการกำหนดสิทธิของลูกค้าไว้ในแผน เป็นกรณีที่กฎหมายยกเว้นให้เจ้าหนี้ที่ได้รับการระบุไว้ในแผนฟื้นฟูกิจการ ไม่ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ก็ได้ โดยลูกค้าที่ขอคืนเงินค่าบัตรโดยสารจะได้รับชำระหนี้ตามข้อกำหนดของแผนฟื้นฟูกิจการ โดยไม่ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ครับ นอกจากนี้หากลูกค้าที่ได้แสดงความประสงค์ขอคืนเงินค่าบัตรโดยสารท่านใดยังไว้วางใจในการบินไทย และประสงค์กลับมาเป็นลูกค้าของการบินไทยต่อไป ท่านยังสามารถขอเปลี่ยนหนี้ค่าบัตรโดยสารเป็น Travel Voucher ได้ โดยติดต่อการบินไทยทาง call center หมายเลขโทรศัพท์ 02 356 1111 หรือส่งอีเมลไปได้ที่ contact@service.thaiairways.com หรือติดต่อสำนักงานบัตรโดยสารการบินไทยได้ที่บริษัทการบินไทยสำนักงานใหญ่ และสาขาลานหลวงได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ และหากลูกค้าท่านใดออกบัตรโดยสารที่สำนักงานต่างประเทศ ท่านก็สามารถติดต่อสำนักงานที่ท่านออกบัตรโดยสารได้โดยตรงเช่นกัน ลูกค้าสามารถนำ Travel Voucher มาใช้แทนเงินสดในการออกบัตรโดยสารของการบินไทยในทุกเส้นทางที่ทำการบินโดยการบินไทยและไทยสมายล์ แต่หากลูกค้าท่านใดยังคงประสงค์ที่จะขอรับเงินคืนค่าบัตรโดยสาร สิทธิของท่านก็จะเป็นไปตามข้อกำหนดของแผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งจะมีข้อจำกัดด้านเวลาและกระบวนการทำให้การบินไทยยังไม่สามารถคืนเงินให้แก่ลูกค้าได้โดยเร็วครับ
ในส่วนของสมาชิกโปรแกรมสะสมไมล์ Royal Orchid Plus หรือ ROP การบินไทยขอเรียนว่าสมาชิกโปรแกรมสะสมไมล์ ROP ไม่ใช่เจ้าหนี้ในหนี้เงิน ที่อาจยื่นคำขอรับชำระหนี้ตามกฎหมายได้ ท่านจึงไม่ต้องยื่นขอรับชำระหนี้ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการ เพราะไมล์สะสมของท่านเป็นการสะสมคะแนนเพื่อแลกรางวัลต่างๆ ตามข้อกำหนดของการบินไทย โดยที่ท่านไม่อาจนำไมล์สะสมมาแลกเป็นเงินได้ แต่การบินไทยยังคงตระหนักถึงความสำคัญของสมาชิก ROP ทุกท่าน และมุ่งมั่นที่จะมอบสิทธิประโยชน์ให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่อง โดยสมาชิก ROP จะยังคงได้รับสิทธิประโยชน์จากสถานภาพสมาชิก และสถานภาพความเป็นสมาชิกของท่านจะยังคงอยู่ โดยการบินไทยจะขยายอายุไมล์สะสมของทุกท่านที่จะหมดอายุลงในปีนี้ออกไปจนถึงเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ
ยังมีลูกค้าอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ผมเชื่อว่าท่านเองก็ยังสงสัยว่าท่านต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้หรือไม่ คือลูกค้าที่ยังคงถือตั๋วการบินไทยอยู่ โดยที่ยังไม่ได้แสดงเจตนาขอคืนค่าบัตรโดยสาร ผมขอเรียนว่าผู้ถือบัตรโดยสารของการบินไทยที่ยังไม่ได้เดินทาง และยังไม่ได้ดำเนินการขอคืนค่าบัตรโดยสารนั้น ยังคงมีสิทธิใช้บัตรโดยสารของการบินไทย ได้เมื่อการบินไทยสามารถกลับมาประกอบธุรกิจได้ตามปกติ และให้บริการด้านการบินได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยท่านไม่จำเป็นต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้หรือดำเนินการทางกฎหมายใดๆเลยครับ ซึ่งการบินไทยยินดีมอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้า ผู้ถือบัตรโดยสารที่ยังไม่ได้ใช้เดินทาง โดยลูกค้าสามารถเก็บบัตรโดยสารไว้ใช้เดินทางกับการบินไทยหรือไทยสมายล์หรือจะแลกเป็น Travel Voucher ก็ได้ครับ โดยลูกค้าสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของการบินไทยที่ www.thaiairways.com ได้เลยนะครับ
ดิฉันเชื่อว่าข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ที่พวกเราทั้งสองคนได้ออกมาชี้แจงและให้ความมั่นใจแก่เจ้าหนี้ ลูกค้า ผู้โดยสาร และสมาชิกโปรแกรมสะสมไมล์ Royal Orchid Plus เกี่ยวกับการยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทย คงทำให้ทุกท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับการยื่นคำขอรับชำระหนี้กันมากขึ้นแล้วนะคะ ว่าเจ้าหนี้ที่มีสิทธิในการยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของการบินไทยนั้น ได้แก่บุคคลใดบ้าง รวมทั้งทราบถึงช่องทางและวิธีการยื่นคำขอรับชำระหนี้ที่การบินไทยได้พยายามประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหนี้ทุกท่านค่ะ
ผมขอยืนยันนะครับว่าการบินไทยตระหนักถึงความสำคัญของทุกท่านเสมอ และต้องการให้ท่านได้รับประโยชน์และความสะดวกสบายมากที่สุด ในระหว่างที่การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการครับ
นอกจากนี้นะคะ การบินไทยขอให้ทุกท่านมั่นใจว่า เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เข้าสู่สภาวะที่ฟื้นตัวดีขึ้น การบินไทยจะกลับมาดำเนินธุรกิจอย่างเข้มแข็ง และกลับมาให้บริการด้านการบินอย่างเต็มรูปแบบ ในฐานะสายการบินแห่งชาติอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ